สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม นะ ปาล์มนะพันธุ์ปาล์มสุราษฎร์เจ็ดนะจากศูนย์วิจัยเลยนะจะมาดูลักษณะต้นกันว่ามันเป็นยังไง นะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็วันนี้ก็พา แอล ซี เจ็ด มาตัดหญ้าแปลงพันธุ์สุราษฎร์เจ็ดนะอายุประมาณ สี่ปีได้แล้วมั้ง สี่ปีหรือสามปีกว่าๆนี่แหละนะครับนี่ สุราษฎร์เจ็ดนะแปลงนี้ ไปดู ลักษณะต้นก่อนนะต้นมันก็ลักษณะคล้ายๆกันนะก็บอกว่าทางสั้นแล้วนะรุ่นใหม่ๆแต่เอาจริงๆแล้วมันก็ยาวนะถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะๆเนี่ยมันยาวแน่นอน นะ นี่ก็พุธหน้าก็ได้แทงแล้วนะ วันนี้ก็วันศุกร์ นะศุกร์ที่สิบห้า เอ่อศุกร์สิบห้าตุลา นะครับเดี๋ยวเราไปแทงทีวันที่ยี่สิบ ยี่สิบตุลานะครับได้ทำการแทงไปแล้วนะนี่โอเคนะมาดูลักษณะ ผลทลายน้ำนี่ของสุราษฎร์เจ็ดจากศูนย์วิจัย นะแปลงนี้ศูนย์วิจัยทั้งแปลงเลยสี่ร้อยกว่าต้น นะครับ นี่เม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ยังไม่สุกจัดทีนะไม่ใกล้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่จัดทีนี่ก็จะมีเม่นค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะเม่นเยอะนะครับ เยอะ นะ นี่มีทลายนี่ด้วยนะต้นนี้มันแปลกๆนิดนึง ก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะบางต้นนี่ ก็ไกลแล้วนะครับนี่ ก็สุราษฎร์เจ็ดเนี่ยมันจะเป็นเม่นแบบนี้นะ เจ็ดกับซีราดนะครับแต่เจ็ดจะเป็นเยอะกว่านะยิ่งซื้อจากร้านข้างนอกนะไม่ใช่ซื้อจากศูนย์วิจัยเนี่ยยิ่งเป็นเยอะนะครับ เป็นเยอะมาก ไอ้พวกเม่นพวกนี้นะนี่มาดูต้นนี้มั้ง ไม่รู้มีแต่หรือเปล่านะโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวจ้ะ นี่ นะทลายก็เริ่มหดหายไปแล้วนะนี่ เม็ดก็เตกตึงดี ครับไม่ค่อยเน่าแปลงนี้นะ นี่เอ่อเนื่องจากฝนไม่ค่อยสม ไม่ค่อยตก เยอะนะครับตกไม่ค่อยเยอะนะครับ ดอกบัวมาแล้วนะครับนี่ รอบหน้านู้นนะครับก็อาจจะไม่ได้เก็บเกี่ยว เพราะฝนน้อยด้วยครับเราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะแต่ฝนค่อนข้างที่จะน้อยนะต้นนี้ก็ไม่มี สุราษฎร์เจ็ด เราต้องบอกว่ามาจากศูนย์วิจัยแล้วก็ มาจากร้านนอกนะ นี่ ไม่มีนะต้นนี้ ทำไมต้องบอกว่ามาจากร้านนอกแล้วก็ศูนย์วิจัยมันไม่เหมือนกันเหรอครับพี่ บอกตรงว่า มันไม่เหมือนนะจากศูนย์วิจัยเนี่ยเน่าน้อยนะ เน่าน้อยมากโอกาสเน่าน้อยมากนะแม้ว่าจะไม่ใส่ปุ๋ย ตรงตาม วันเวลาก็ตามนะแต่ว่าทลายเน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ นะแต่พันธุ์ ข้างนอกนะนี่ดูต้นเล็กกันมั้ง พันธุ์จากร้านนอกนะ ก็จะ เน่าเน่าง่ายนะเน่าง่าย ไม่รู้เป็นเพราะสายพันธุ์หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะเขาเขียนว่าสุราษฎร์เจ็ดเหมือนกันนะ แต่การให้ผลทลายเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะเนี่ย นี่ต้นเล็กนะทลายนู่นทลายตัวเมียเยอะมากนะเนี่ย เราก็ได้ทำการตัดแต่งทางไว้บ้างแล้วนะ มันต้องแต่งออกมั่งนะถ้าแต่งไม่แต่งออกเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าทำงานโคตรยากนะ บางคนก็บอกว่านู่นไว้สี่ห้าปีค่อยแต่งออกนะมันไม่ไหวจริงๆนะครับนี่ มันต้องแต่งนะครับ เรามาพูดถึงเอ่อจุดเด่น ของพันธุ์สุราษฎร์เจ็ดก็แล้วกันนะ จุดเด่นของมันเนี่ย มันน่าจะมีปริมาณน้ำมันที่เยอะ นะรองลงมาจากเอ่อสุราษฎร์เก้านะรู้สึกว่ารองลงมาจากสุราษฎร์เก้านะตามตาราง ของพันธุ์สุราษฎร์ด้วยกันนะ ผมพูดถึงเออพันธุ์สุราษฎร์ด้วยกันนะ ก็คือสุราษฎร์เจ็ดเนี่ยเยอะให้ปริมาณน้ำมันเยอะปริมาณน้ำหนักทลายต่อต้นต่อปีต่อไร่ นะก็เยอะนะรอง รองจากสุราษฎร์เก้าเองนะสุราษฎร์เก้าก็ปลูกแล้วเหมือนกันนะแต่ยังไม่ให้ผลผลิต นะก็ที่นิยมนะสุราษฎร์เจ็ดก็เป็นที่นิยมนะเหมือนกัน เจ็ดสองเนี่ยนิยมมาก เจ็ดสุราษฎร์เจ็ดสุราษฎร์สองนะเดี๋ยวเจ็ดสองคืออะไรเดี๋ยวคนงงอีกนะ ก็ปลูกได้นะแนะนำปลูกได้เลยนะแปลงนี้ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดี นะ ดีนะครับ ทนแล้งทุกสายพันธุ์แหละ นะแต่ว่ามันก็จะนะถ้าแล้งมากๆมันก็จะไม่ค่อยติดลูกนะครับ เป็นธรรมดา อันนี้ ในการก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับนี่ ก็ต้องใส่ปุ๋ยอีกนะรอบนี้จะใส่ปุ๋ยผสมนะครับ เรา ต้องซื้อปุ๋ยผสมมาใช้แล้วนะเพราะว่า ไม่ไหวนะปุ๋ยสูตรราคาแพงซะเหลือเกินนะต้องใช้ปุ๋ยปุ๋ยสูตรผสม รอบนี้กะว่าจะใช้สิบสี่เจ็ดสามห้านะลองดูว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ่ายคลิป ก็จะถ่ายเพื่อได้รับชมนะนี่ นี่ก็ออกดอกผู้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะนี่ ขาดกอเหมือนกันนะ นะดก ดกก็จริงนะแต่ก็ขาดกอเหมือนกันนะถ้าไม่ได้ปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอ นะปุ๋ยเนี่ยพออยู่แล้วนะแปลงนี้ นะ ปลูกได้นะสุราษฎร์เจ็ดเนี่ยแนะนำให้ปลูกเลยนะเจ็ดเก้านะครับถ้าใครจะเล่นพันธุ์สุราษฎร์ นะก็แนะนำเจ็ดเก้านะ สุราษฎร์เจ็ดสุราษฎร์เก้าหรือว่าสุราษฎร์สองก็ได้นะครับ นะ นะเม่นจะเยอะหน่อยนะสุราษฎร์เจ็ดสุราษฎร์เก้าเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีเม่นหรือเปล่า นะแต่สองเนี่ยไม่มีนะรู้สึกว่าเม่นน้อยนะ เม่นน้อยนะ นะ โอเคคลิปนี้มานี่กันนะให้ดูลักษณะต้นต้นก็เหมือนเหมือนกันนะปาล์มเนี่ยมันเหมือนเหมือนกันนะก็ทรงมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะ ไอ้ทางสั้นทางยาวเนี่ยมันก็นะ เขาบอกว่าทางสั้นนะซีราดเนี่ยทางสั้นมีแปลงซีราดกันนะที่ผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วนะทางสั้นแม่เจ้า ใส่ปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยยิ่งใส่ปุ๋ยเยอะเท่าไหร่นะทางแม่งก็ยิ่งยาวดีมันยืดนะเซลล์มันยืด มันสมบูรณ์มันก็ยืดนะ ก็ค่อยตัดแต่งเอานะ เดี๋ยวซีเรียสนะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะนี่ให้ดูต้นนี้หน่อย ทลายมายองแล้วนะเนี่ย ครับ นี่ก็เริ่มรีบแล้วนะน้ำไม่ถึงนะปริมาณน้ำฝนไม่ถึงจริงๆนะ โอเคถ้าเจอคลิปหน้าสำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม